สวัสดีครับพี่น้องผมสวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับวันนี้พาสมหน่อยออกไป เอาดินเขาข้านให้เพิ่นครับ งานบ่หลายครับ ค่อยๆไปครับ แถวฝั่งวารินชำราบ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ ออกแต่เช้าเนี่ยครับลำบากเจ้าหน้าอ่าคันออกสวยลำบากเจ้าหน้าที่เพิ่นตั้งด่านนะครับ มีรถแล้วบ่พอกันยังวะครับพี่น้อง <laughs> ต้อง มีตา ยันเขาเอิ้นหยังก็ยันกันยันกันผีอีกนะครับอาซัน เมื่อวนด่านหลายครับพี่น้องผม ด่านหลายไปลำบากครับ ต้องเคลียร์เพิ่นทุกเดือนครับ มีรถมีรถอย่างเดียวบ่พอนะครับ ต้องเคลียร์ แต่หาเงินใส่งวดก็พอแห้งนะหาเงินเติมน้ำมันแต่ละมื้อก็พอแห้งนะ ก็ยังต้องมายากนำเจ้าหน้าที่เพิ่นอีก เอาหากินลำบากครับ ห้าบาทสิบบาทเพิ่นก็ยังมาแบ่งเอานำอยู่ แม่นเสียถือคนไหนก็เพิ่นก็จับคือเก่านั่นล่ะครับ เกิดเป็นประชาชนต้องทำใจครับ อยู่ใต้ อำนาจเพิ่นอยู่ใต้กฎหมายของเพิ่นนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับ ดำเนินชีวิต สู้ครับพี่น้องบ่สู้ยามนี้สิไปสู้ยามใด เฒ่าสะแลแก่มาแล้วเฒ่าสะแลแก่ชรามาแล้ว ไปบ่ได้เด้หาเงินเลี้ยงเจ้าของบ่ได้เด้ แต่ค่างวดก็พอแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลายคนอาจจะเป็นคือกันนะครับ เริ่มต้นแรกๆก็จะเป็นแนวนี้นะครับ เส้นบ่ใหญ่ไปยาก เส้นใหญ่แนวสันด้านเรื่องขนาดฟาดอยู่ก็ยังให้ควักหนี มีกันทุกหม่องทุกบ่อนครับบ่ว่าแต่หม่องใด ต้องอาศัย ออกยามเช้าๆครับยามเพิ่นบ่ทันมาตั้งด่านนะครับ ยามเพิ่นบ่ทันดูดูมาแหน่จักหน่อยเพิ่นก็ ออกมาทำงานนะครับ ชีวิตคนจนฝนตกแดดออกก็ต้องไปครับพี่น้องผม ดิ้นรนกันไป คันออกมาสวยแน่หมองนี่ก็รถติดเลยครับนี่ตรงตรงนี้แหละครับหมองเพิ่น ผมเคยลงไปลงคลิปไปแล้วเทื่อนึงครับเพิ่นซ่อมสะพานนี่ครับรถติดยาวเหยียดเลยครับขันสวย ต่ำกว่าแปด หลังแปดโมงไปนี่ครับหลังแปดโมงถึงประมาณห้าโมงแลงนะครับรถจะติดยาวเหยียดเลยครับตรงนี้ นี่จะถึงสะพานมิตรภาพข้ามฝั่งวารินนะครับผม ตรงนี้เขาเอิ้นว่าหาดคูเดือครับ สะพานหาดคูเดือนะครับ เนี่ยไผไผมาเที่ยวเมืองอุบลครับมากินกุ้งเต้นนี่ครับ ตรงนี้เลยครับ หาดคูเดือกุ้งเต้นกระดองกระแดงทางเข้านี่ครับ ตรงนี้สะพาน เสรีประชาธิปไตยสองร้อยปีเมืองอุบลครับ นี่จะเป็นแม่น้ำมูลครับพี่น้องผม หาดคูเดือนะครับ มาเที่ยวมาแวะชมเมืองอุบลได้ครับผม นี่เพิ่นกำลัง ซ่อมแซมบำรุง บำรุงบำรุงสะพานนะครับ อาจจะมั่วเนี่ยครับ คือสิคือว่าคือสิเบิดหน้าฝนนะเนาะครับพี่น้องผม สู่สู่เวียกสู่การสู่งานครับ คิดว่าผมก็คิดว่า สิไปหาหกล้อมาใส่คือเพิ่นอยู่ครับ มันไปยากครับแนวนี้มันสะบัดครับ บางเทื่อบางเทื่อมีคลื่น บางเทื่อมีคลื่นอ่าคลื่นนำรถพ่วงเพิ่นแล่นน่ะนะครับข้างซ้ายเลนซ้าย ไปไปเจอคลื่นเพิ่นสะบัดครับตัวนี้ถึงจะมีแหนบก็สะบัดครับ ก็เลย ว่าสิเอาใส่หกล้อแล้วก็มันก็สิถูกกฎหมายไปนำแหน่ครับ ก็สิได้ไปคนเดียวบัดนี้ก็ ง่ายขึ้นจักหน่อยนะครับ สู้ๆกันไปครับพี่น้องผม ขอบคุณขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณนั่นมิตรรักแฟนๆทุกท่านเด้อครับเด้อฝากกดกระดิ่งกดซับสไครต์ให้แหน่เด้อครับเด้อ